สวัสดี ท่านผู้ชื่นชอบการสะสมพระเครื่อง พระบูชา วัตถุมงคล และเครื่องรางของขลัง แบบบ้านๆ สะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน สะสมด้วยความศรัทธา ในศาสตร์และศิลป์ ของวัตถุมงคล แต่ละชนิด ที่พระคณาจารย์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระผู้มีแต่ให้ และพระผู้มีพุทธาคมแก่กล้า ได้จัดสร้างขึ้น ไว้เพื่อสืบทอดพระศาสนา และแจกจ่ายญาติโยม ลูกศิษย์ลูกหา ผู้มีอุปการะคุณ แก่วัด และพระศาสนา และผู้ที่ศรัทธา ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ผมเป็นเพียง นักสะสมที่ศรัทธาในวัตถุมงคล และชอบเก็บสะสมแบบบ้านๆ พระที่ผมนำมา ให้ชม ส่วนใหญ่ เป็นพระที่ผมศึกษาและสะสมไว้เอง ไม่ได้มีเจตนา จะนำมาโฆษณา ให้ท่านเช่าบูชาแต่อย่างใดครับ เพียงแต่อยากเป็นส่วนเล็กๆในการเผยแพร่บารมี ของพระคณาจารย์ ผู้ปฏิบัติดี และเป็นที่ศรัทธา ของประชาชน แต่ละรูป คณาจารย์ ให้ท่านได้หาเก็บวัตถุมงคล นั้นๆ ไว้เป็นที่สักการะบูชา และเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลาน สะสมแบบถูกวิธี ไม่หลงทาง สะสมแต่พระแท้ พระสวย พระที่มีประวัติการสร้างชัดเจน วงการพระสากลให้การยอมรับ และในอนาคต จะมีแต่มูลค่า เพิ่มมากขึ้น สะสมไว้ ไม่เป็นภาระต่อลูกหลาน ในอนาคตอย่างแน่นอน คลิปนี้ พระคณาจารย์ที่ผมจะแนะนำ ให้ท่านเก็บสะสม ได้แก่ พระเครื่องของ พระมหาเถราจารย์เจ็ดแผ่นดิน หลวงปู่สี ฉันทสิริ วัดเขาถ้ำบุญนาค พระเครื่องของหลวงปู่ สามารถเก็บสะสมได้ทุกรุ่น ไม่ว่าจะถูกหรือแพง ก็มีพุทธคุณเท่ากัน แล้วแต่ ความชอบของแต่ละบุคคล และ ฐานะของแต่ละบุคคล ที่จะเก็บสะสม รุ่นที่ผมจะมาแนะนำ คือรุ่นสองเถราจารย์ รุ่นนี้ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า สร้างด้วยกันสองเนื้อ มีเนื้อเงิน สร้างไม่มาก และก็เนื้อทองแดง รวมกันประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงปู่สี ฉันทสิริ ด้านหลังเป็นรูปเหมือน พระอาจารย์สมบูรณ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดเข้าถ้ำบุญนาค สมัยนั้น เป็นเหรียญที่ออกแบบทั้งหน้าและหลังสวยงาม ทรงคุณค่าแก่การสะสม ราคายังสามารถจับต้องได้ แต่ในอนาคต ราคาอาจจะเพิ่ม ขึ้นตามกาลเวลา และความต้องการของนัก สะสม ที่เพิ่มขึ้น เหรียญดีเหรียญดัง ที่น่าเก็บสะสม ด้านหน้าเป็นหลวงปู่สี ด้านหลัง เป็นพระอาจารย์สมบูรณ์ เจ้าอาวาสวัดในสมัยนั้น หลวงปู่สี เป็นพระคณาจารย์เจ็ดแผ่นดินที่มีอายุยืนยาว ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปี ท่านเกิดเมื่อ ปีพศ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง และมรณะลง ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถือเป็นคณาจารย์อีกหนึ่งรูป ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่มีอายุยืนยาว มากรูปหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปี ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผม ทำคลิปต่อๆไป และนำ คณาจารย์ที่น่าสะสม มาแบ่งปันความรู้ ให้เพื่อนนักสะสม ได้สะสมกันครับ อย่าลืมนะครับก่อนจบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม เพิ่มเพื่อน ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ